พอดีว่า
พอดีว่า
พอดีว่า พอดีว่า พอดีว่า ดี พอดีว่า
อืมเปิดละ
โอ้โห
โอเค
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มีของมาส่งเนาะ
ใช่
ใช่
เป็น
หลังจากหลังจากพูดไปคลิปที่แล้วว่าช่วงนี้ไม่มีของ
เป็นของที่ใหญ่ที่สุด
<laughs> มาเลยวันนั้น
เป็นของที่ใหญ่ที่สุดในที่เคยสั่งมาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ดูงี้ก็รู้แล้วแหละว่าคืออะไร
มันต้องเป็นอ่ารูป photo set
อ่า photo set ยักษ์ฮะ
ครับก็
เดี๋ยวไม่ใช่
แต่ว่าอ่าจริงมันก็คือ canvas นั่นแหละเนาะ
<laughs> อ่ะฮะ
แค่วัดแหละ
แต่รู้สึกว่า เออกล่องมันจะ bubble มันจะค่อนข้างบางนะไม่รู้ข้างในจะเป็นไงบ้างอ่ะลองแกะดูเลยแล้วกันอ่ะนายแกะเลย
ใช่ มาเรามาแกะกันเลยว่ะ
แกะแบบ barbarian แกะตรงนี้เลยกรีดตรงนี้นะ กรีด
<laughs> กินเลย
โดนโดนด้านในทำไงนะ
โอ้ยเหี้ยกูร้องจริงอ่ะ
แวก ไม่เป็นไร
เสียงออกแควกกันรู้เรื่องบอกเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมี
รู้สึกว่ามันจะมี เอส เอส อาร์ ด้วยนี่ใช่ไหมเป็นแบบที่มีลายเซ็นอะถ้าโชคดีอะแต่ไม่ว่ายังไงเราก็โชค
มั่ง เฮ้ยดวงเราไม่มีขนาดนั้น
อ่าแกะ
นาย
ดึงออกมาเลยแล้วกัน
จะได้ชื่อ
ข้างในก็จะมี
โอ้
bubble โอ้
โอ้
cherprang ดีอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอา bubble ออกได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่เห็นหน้า
เฮ้ยเป็นเฟรมเลยเหรอ
เอา bubble ออก อ่า
อันนี้ครึ่งตัวปะ
ครึ่งตัวสิ
ครึ่งครึ่งตัว
ก็จริงๆอ่ะเดี๋ยวมาลองลองรีวิวกันแล้วกัน
นี่เฌอปรางตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอ
แต่ นายคิดว่าหนึ่งต่อหนึ่งไหม
ไม่
ไม่
แปลว่าใหญ่กว่าหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
ใหญ่ใหญ่กว่าซูมซูม
ใหญ่กว่า cherprang cherprang ไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้
คือเห็นยัง
น้องน้อง น้อง
คือ
ใครที่เจอน้องบ่อยๆอ่ะ
เห็นไฟเห็นอะไรครบ
คำถามคือทีมงานครับไม่
เรียวๆเลย
Photoshop หน่อยเหรอ
Photoshop ทำไมเขาเอาแบบจริงๆไงแบบหน้าเรียวอ่ะเราให้ดูในกล้องจะเห็นไหมนะเอาแบบ
โอ้
ก็สมจริงดีแบบชัดๆเรียวๆไม่มีการ
อ่า
retouch
ไม่มีเลย
ใดๆทั้งสิ้น
แต่ที่เราสงสัยคือข้างหลังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอคือแบบอันนี้ก็คือเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
เราก็นึกว่ามันจะมาเป็นกรอบให้แต่ว่าแบบอืม
เขาเขาเรียกว่ามามันมาเป็นเฟรมเลยอ่ะ
เรียกว่ายังไง
ใช่ใช่
อืม
เออ
มาอันนี้ไงแล้วก็
อันนี้ไม่แน่ใจว่าของ ซี จี เอ็ม เป็นแบบนี้ปะเหมือนกันไหม
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนนะ ใครใครที่มีแค่วัดของ ซี เอ็ม ก็
อืม
เม้นหน่อยเม้นมาบอกเราหน่อย
อ๋อต้องไปถามพี่วา
คือเท่าที่สังเกตอะคือเขาขายไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไอ้แผ่นผ้าเนี่ยเนาะ
เม้นบอกหน่อยเม้นบอกหน่อย
อ่า
หนึ่งแผ่นแล้วก็ใส่กรอบแต่ไม่ใช่กรอบเต็มกรอบมันจะมีแค่สี่มุมอย่างนี้ใช่ไหมกรอบมันจะมีแค่ข้างๆแต่ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีกรอบก็คือไอ้เนี่ยก็คือเป็นข้างหลังของแผ่นผ้านี้เลย
กรอบ กรอบ ใช่
จะมองเห็นมือเราทะลุออกมาได้ด้วยถ้าเกิดว่าเราส่องไฟอย่างนี้เนาะ เนี่ย
ใช่ใช่
อืมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันตรายอยู่เหมือนกันถ้าเกิดส่งมาถ้าเกิดไปรษณีย์เขา
เยอะจึกอย่างเงี้ยโอ้โห
เอ่อ อะไรอย่างนี้มีสิทธิ์ทะลุนะเนี่ย
เต็มเต็ม
เราก็ส่งเคม
เออใช่ไหมเพราะว่าแบบส่งมาแค่ในกล่องอันนั้นอย่างเดียว
แค่นี่นี่
กับ
ใช่
นี่นี่คือ
แค่ในกล่องนี้กับ bubble แค่นี้
bubble ชั้นเดียวด้วยนะ
อืม
แล้วดู
แล้วคือ แล้วคือนะคิดดูว่า
แล้วดูนี่แล้วดูนี่แล้วดูนี่
ข้างหลังอ่ะมีร่องรอยของไปรษณีย์ทำอย่างนี้มาแต่ถ้าเกิดว่า
นี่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  ไม่ใช่ไปรษณีย์ฮะนี่นี่บอกชื่อค่ายเลย
อ่า อ๋อ เจนเจ
เจ เอ็น ที
ที เนาะเราไปดูอย่างนี้ถ้า ถ้าไอ้รูเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า <laughs> cherprang หน้าเป็นรูแต่โชคดีที่มันเป็นข้างหลังเนาะเพราะเพราะข้างหลังมันไม่มีอะไรข้างหลัง
<laughs> บอกเลยว่า <laughs> เจอปังหน้ารู ข้างหลังแล้วมันโล่ง
กลวงๆก็ถือว่าเป็นข้อดีของมันไปอย่างนะ
มันเป็นกลวงๆโอเค
ใช่
มันเป็นข้อดีของมันไปอย่างก็คือกลวงๆแบบก็เบอร์มันก็
แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าข้างหน้าไม่มีอะไร protect เนี่ยดิ
อืมใช่
เออเนี่ยไอแต่มัน
ไม่แต่เราว่าถ้าเกิดโดนก็ไม่น่าเป็นไรมากมั้งดูดิ
ตึงตึงตึง
อ่าตึงอยู่โอเคอ่าในผ่าน
โอเค
ไม่ไม่คือข้างหน้า
ไปสำหรับ canvas
คือข้างหน้ามันโดน
ผ่านไป
bubble ไง
bubble มันเอาไม่รอดหรอกรูขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะเอาไปวางไว้
รอดรอดดิ
ไปวางไว้
อ่าเดี๋ยวนี่แหละเราขอแกะบ้าง
อ่า
อ่าอันนี้ก็
อ๋อ
นี่ไง
คือ
โอ้
อันนี้คือเป็นเข็มกลัด
เข็มกัด
ดีอาร์นี่ในอันนี้เลือกเมม
เข็มกลัดเลือกอันนี้เลือกเมม
อันนี้เป็นเชอร์เหมือนกัน
มา เชอเป็นเชอสิบเนาะประมาณนี้
อ่ะ ใช่ใช่เรือเรือเรือหลวงไง
ไม่มีอะไร
เรือหลวง
อันนี้อันนี้คืออะไรวะนะงั้นเราแกะบับ bubble เลยนะ
คัชแบ็กไอ เป็นกระเป๋า
เรา barbarian เลยนะในในก็ไม่เอา bubble อยู่แล้ว
โอ้เปิด
อย่าบอกว่านี่คือ photobook ดี อาร์ นะ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่เหรอ
กระเป๋าเหรอทำไมเป็นกล่องเลยอ่ะ
คืออะไรอะ ดี อาร์ ส้มๆ
ใช่มันเป็น
อ่าโอเค
เราสั่งอันนี้แล้วก็ใช่ใช่เป็น
เปิดข้างในออกมาอ่าเปิดสิ คืออะไรวะ
ปึ๊บเปิดออกมา
กระเป๋าคัชแบ็กมั้ง
อ่ากระดาษเปล่าอ๋อไม่ใช่
อ่า <laughs> ไม่ใช่
หืมไม่ใช่ไม่ใช่
แฮชแบ็กอ๋อก็คือเป็น
อ่า
อ๋อ
กระเป๋า
กระเป๋าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
กระเป๋าอย่างนี้ลาย
อืม
แบบนี้แบบนี้เลย
นกอันนี้นี่เอง
อ๋อไอลายนก
ลาย
ใช่
ที่เรา
นกที่อยู่บน
ใช่
อันนั้นนะ
เสื้อ
ที่ที่
ของ พี่ สักอย่าง
เออ
เออนั่นแหละเราพร้อมสายพร้อมตัวห้อย
ของพี่ยูริยูรีอะไรนี่แล้วข้างหลังก็เป็นลายนินจาเสื้อ
เอยูรี นินจา
คาโตริ
เสื้อเสื้อก็ออกมาสองลายเนี่ยเนาะนินจากับอันนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่มันมีสองสีสีขาวกับ
แล้วก็มีสายห้อยดีอ่ะ
ใช่ไม่มีรู้สึก
ดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะ
เสื้อมันมีขาวกับ
ขอดูข้างในหน่อยได้ไหม
ซิปไม่มีอะไรซิปเป็นซิปธรรมดา
ได้ได้
ข้างในแบบ
ข้างในก็คือข้างข้างในมี
ข้างใน
เฮ้ยมีมี
รูป
มีมีเป็น
เชอร์
ข้างในมี
รูป
cherprang แอบซ่อนอยู่เห็นไหมนะ
เห็นไหมนี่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 
นี่ไงจะมี cherprang แอบซ่อนอยู่สวัสดีจ้าล้วงเงินเหรอเจอล้วงเงินเจอเชอ
ไหนดูซิ อ๋อแล้วก็มีอะไรอ่ะ
อ่า เห็นปะเนี่ย
เขาบอกว่าอันเนี้ยที่มัน
เลือกเมมได้หรือว่าสุ่ม
เริ่มเป็นได้สุ่ม
มันเลือกมันเลือกเลย
อ๋อเรื่องอ๋อ
อ๋อนายเลือก cherprang มาใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่คืออย่างคือมันมีช่วงหนึ่งที่มันบอกปัญหามันแก้ลายมัน มันแก้ลายลายมันไม่ชัดตอนแรกอ่ะมันบอก
อืมก็ชัดดีนะอันนี้
เออมันแก้ใหม่ไงมันแก้ใหม่
ไหน
โอเค
ใช่
โอ้ส่วนข้างในอันนี้ก็ปูฟูกมาอย่างดี
ดีที่
ทั้งที่มันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ฟูกนี้
อ๋อนี่ไงเขามีบอกอยู่
ยูยี่ยูรียูรี
ยูรีเอ็ก
ยูรียูรี
bnk
bnk
ใช่
เป็นดีไซเนอร์
บีอาร์นะครับข้างใน
อ่าโอเค แล้วก็กล่องสุดท้ายนะ
ยังไง
ข้างในเลย
กล่องสุดท้ายท้ายที่สุดอันนี้ก็คือเสื้อสิใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เสื้อเชยอูกับเชยเหรอ
ไม่ไม่ก็เสื้อที่อ่านแหละ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ลายเดียวกันนั้น
ใช่เราเห็นแล้วเออเอ้ยมันไม่คือเราเราเป็นคนชอบสีดำและเสื้อมันก็สวยดี
ถือว่า
อ๋อนี่ไงมีสายด้วย
สายนี่มันคือแถมมากับอะไร
ซื้ออันนี้ต่างหากเลยสายเป็นสายคล้ายๆว่าสาย
แล้วก็เป็นเสื้อลายนินจา
สายคล้องแมสปะ
อะไรนะ
นายสั่งเสื้อลายนินจานี่มาเหรอ
สีดำมีลายนี้ลายเดียวเลย
อ๋อนกเป็นสีขาว
อ๋อนกเป็นสีขาว
ใช่ใช่
อ๋อ
ถ้าถ้าคือกลุ่มนกมันเป็นกลุ่มขาวไงคือเรามีปัญหากับเสื้อสีขาว
อืม
อ๋อใช่
เราเป็นคน เอาง่ายๆเราเป็นสายลุยอ่ะ
อ่าฮะ
ผมไปเราเป็นคนสายลุยไงนาย
ไม่แต่คือเรามีไอ้ปัญหาการนินจานี่มากกว่าเพราะอันเนี้ยคือ member สิบหกคน
ใช่
และไอเนี้ยใคร
ใช่ยินป่ะ
อะไร อันนี้คือจ็อบสั่งก็พรางตัวเป็นนินจาแล้วเหรอ หรือว่าจะตีเป็นพวกเราเนี่ยตีเป็นมนุษย์
ใช่อ่า
เออพวกเราก็ได้
มันแล้วแต่แล้วแต่คนจะตีความเนี่ยให้ให้
เป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็นนินจาใครอ่ะ
เออใช่
ใครเดียว
ตอนเนี้ยคือ member ไงนี่คือพวกนกคือ member ใช่ไหมนี่มี mobile อะไรเงี้ยแต่แต่แต่ละคนแต่ละคน
เราลองเราลองมาดูเสื้อกันไหม
อ่าดูเสื้อ
เราต้อง
มันก็ไม่มีอะไรอะเสื้อมันก็เสื้อ
เสื้อลายนินจา
แล้วก็ลายก็ลายนินจาไงนาย
คือมันมีครั้งหนึ่งอ่ะน้องคือครั้งนี้ผม
ว่าแต่มันเป็นอันนี้เลย
โอ้แต่ว่าเราว่าเป็นสกรีนแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เป็นแบบคล้ายๆรีดติด
มันเป็น ใช่ ตอนตอนเสื้อมันเกิดเป็นงี้ไหมไม่ใช่
เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นงี้เหรอ
ซักไปนานเราว่ามันจะแตก
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ได้ปริ้นลงไปในตัว
แต่
เนื้อผ้าแต่มันเอามา
โอ้แต่ตรงนี้มีแขนมีลายตรงแขน
มันเอามารีดติด
แต่แต่ตรงเนี้ยที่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 มันใหม่นะ
อ๋อ ลายตรงแขนเป็นสกรีนโอเคเป็นสกรีนฝังลงไปในเนื้อผ้าเลยแต่ว่าอันนี้เป็นคล้ายๆกับเฟกรีดติดเนาะ
ใช่ ใช่
แบบเป็นคล้ายรีดรีดติดมากกว่า
ซักก็คือ
ซักก็คือสักพักก็แตก
ด้านหลังล่ะ
ข้างหลังก็เป็นสกรีนครับ
เป็นสกรีนเหมือนเดิม X
โอเค
ไอ้เสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อเสื้อวันวันเกิดเธอก็เริ่มเป็นแล้วนะ
อ๋อ
เอาเริ่มแตกเลยไหม
เสื้อแมวเสื้อแมว
อ๋อเออใช่เสื้อแมว
อันนี้จะเป็นภาษา
cherprang เราก็แตกเหมือนกันเพราะมันเป็นแบบเออนั่นนะ
อันนี้อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น
ฮะ
อีเหน
อ่า อ่ะสรุปก็มีประมาณนี้
อ๋อมีอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่ได้นี้
สรุปเท่าที่มา มี มีอีกเหรอ
นี่
มันก็เหมือนกันนะสายนะกับสายอันนี้มันเหมือนกันตรงไหน
อันนี้มันน่าจะยาวกว่า
เนี่ย เหรอ
อันนี้ยาวและยาวใหญ่
แล้วเอามาทำไมอ่ะ
มันมีประโยคไงครับ
ดีอ่ะดีอ่ะโสด
คือ
โสด
มาตั้งนานแล้ว
เออแอลได้นะอะไรเงี้ย
อ๋อ
โสดเอล
ไม่ไม่คือคล้ายๆว่าเป็นสายแบบ แล้วมันขึ้นอยู่กับเราจะไปทำอะไรแค่นั้นแหละคือมันแล้วแต่
อืม
อ่ะฮะ
เราเลยคือจะไปแบบบางอย่างขอ
อันนี้เอาไปห้อยกุญแจรถได้นะ
เออประมาณนั้น ของของกุญแจลงกุญแจรถอะไรก็ของของได้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะฮะ
บางทีแบบเอ้ยเราลืมของเฮ้ยเขียนแต่เล็ก เนี่ยเล็กเล็กมาก
เล็กใช่ไหม
ก็สรุปหลักๆก็คือ CANVAS เนี่ยเนาะ
อ่าเนี่ยอันนี้
แต่ว่านี่มันก็ชัดดีนะสำหรับคนที่ชอบแบบชัดๆเรียวๆเพราะว่าเห็นเส้นผมเห็นอะไร
ใช่ เห็นยัน
รายละเอียดทุกอย่างไฟไม่แต่เราว่าแบบให้เรียวๆอย่างนี้ก็ดีนะเหมือนกับว่า
แค่นั้นแหละ ใช่เนี่ยเนี่ย
เป็นตัวจริงอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่รูป
ใช่
อ่ะฮะ
ที่แบบผ่านสังเคราะห์มาเยอะ อืมโอเค
ก็เอาถือว่าเอาไปประดับบ้านเอาน้ำธูป
ก็
ครับ
ธูปน้ำแดงปักไว้
ก็เอาห้อยไว้แถวๆนี้เลย
เออ เราบูชาไว้
เอาบูชาไว้
<laughs> กราบไหว้วันละสามครั้ง
เออ
แล้วจะ
ได้ เอส อาร์
อ๋อโอเค
เผื่อ เอส อาร์ มา
มุกไม่ได้เตรียมจะด้วย เดี๋ยว
คิดสุดเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้คิดสุดเลย
จุดธูปสามดอก
ก็ใหญ่ดี
ใหญ่นะ
พอเห็นงี้แล้วก็อยากได้ของ ซี จี เอ็ม เลยจะได้แบบเป็นเจ้าแม่คณิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปลำไทยด้วย
นี่ไง นี่ไงแบบมีโปสเตอร์ไม่พอต้องมีอันนี้เว้ย
แคนวาสเออ
ต้องมี canvas จะได้แบบลูกค้าเข้าร้าน
แต่บังเอิญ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 คนนี้เยอะ
มี
อ๋อใช่
ไม่มีคนมาถามขายคันนิ้งให้อยู่เหมือนกันก็
แคนวาสคันนี้เหรอ น้องลูก
ก็เอามาแบบเป็นรูปเจ้าแม่อะไรเงี้ยทูปปักอะไรเงี้ยมันสวยดีนะเป็นชุดไทยด้วย
เออ
ใช่ใช่ใช่โอ้มันได้นะเออใช่มะลิ
มาริปะ
เป็น
ชุดไทย
เออ
แม่มณีอะไรเงี้ยโอเคประมาณนี้เนาะวันนี้ก็
เป็นมะลิ
ก็ได้ใช่ประมาณนี้
มีแค่นี้เนาะครับนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมีแค่นี้แหละ <laughs> บ๊ายบาย